สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ tridagger X premium นะฮะ ตัวนี้เป็นรหัส หนึ่งเก้าสี่สามสาม คลิปวันนี้จะเป็นคลิปการประกอบแต่ว่าลงสีพร้อมแปะสติกเกอร์เคยทำแล้วนะฮะ รีวิวเคยทำแล้วยังเหลือประกอบโครงนะฮะ เพื่อจะไปต่อยอดคอนเทนต์เป็นแนวการแต่งของ tridagger X นะครับ แล้วก็ไม่ให้เสียเวลานะฮะ ตัวนี้จะให้ล้อออฟสีแดงนะฮะ แกนยื่นนะฮะ ยางนิ่มชุด part body tridagger X พร้อม part Super ทู สีดำ และก็ตัวสติ๊กเกอร์นะครับ ตัวนี้คู่มือ ตัวนี้โครง โอเค เดี๋ยวเราจะไปประกอบกันนะครับ ขอไปแยกชิ้นส่วนให้เรียบร้อยก่อนนะฮะมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ก็ใครดูคลิปการประกอบโครง Super ทู ก็ดูได้ที่ อ่า Basic นะ mini four wheel Basic ประกอบโครง Super ทู นะฮะ อันนี้มันทีนี้เราก็จะไม่พูดเยอะอะไรมากมาย อาจจะบ่นไปเรื่อยที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัววิธีประกอบรถ เพราะว่ามันประกอบมันมีแบบประกอบแบบอะไรนะ จริงจังไปแล้วนะ เออว่าตรงไหนใส่ยังไง นี่ก็จะใส่ไปเรื่อยอะไรเงี้ย โอเค อ่า นับจากวันที่โพสช่วงนี้จะประกอบรถเยอะหน่อยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเคลียร์คอนเทนต์ที่อยากทำทั้งหมดเลยนะครับ ก็นั่นแหละ ทำนั้น มีคอนเทนต์ที่อยากทำเพียบ แต่ว่าทำวันต่อวันก็อาจจะเวลาน้อยไปอะไรเงี้ย ก็จะทำทิ้งไว้ แต่ว่าลงแบบ ลงแบบรัวๆเงี้ย วันหนึ่งถ่าย สี่ห้า คลิปแล้วก็ทำอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครแบบว่า โอ๊ยพี่ผมมานั่งรอวันละคลิปไม่ไหวอ่ะ นี่เลย แนะนำว่าสมัครสมาชิกไว้ฮะ ผมบางทีผมอัดล่วงหน้าประมาณ ห้าหก คลิปอะไรเงี้ย สิบกว่าคลิปใช่ไหม ผมก็จะแบบ ทำไมไม่ลงวะ ผมก็จะแบบว่าทำแบบเขาเรียกว่าอะไร คือตั้งเวลาไว้ ถ่าย ถ่ายคลิปตั้งเวลาไว้ แล้ว ให้สิทธิ์คนที่สมัครสมาชิก ได้ดูก่อนชาวบ้านเขานะ บางทีลงไปสิบคลิปอะไรเงี้ย ไอ้พวกคนสมัครสมาชิกมันก็จะได้เห็นหมดเลยสิบคลิปอะไรเงี้ย นะ สำหรับใครเร่งด่วนนะครับ แต่ถ้าใครไม่เร่งก็ดูรอเรื่อยๆได้ ลงวันละคลิป ช็อตบ้าง คลิปยาวบ้างเงี้ย วันละคลิปนะ แต่ถ้าใครอยากแบบคุ้มๆเลยก็ อย่างที่ผมบอกไป support ด้วยการสมัครสมาชิก โอเค roller ประกอบรถคันหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ไม่เกินเจ็ดนาที นะฮะ รวม ใส่ล้อให้มันตรงสองด้าน แต่ถ้าถามว่าชอบล้อแบบไหนชอบล้อแบบซี่มากกว่า ล้อซี่มัน ไม่ต้องกะว่า จะต้องแบบ ให้มันตรงไง มันไม่ต้องส่อง นะ มาถึงก็ ยัดยัดยัดไปเลย จบ กับล้อดิสล้อดิสที่เหมือน ที่มันไม่มีซี่อ่ะ มีซี่หน่อยๆ แต่ว่าเป็นล้อเป็นล้อปิดอ่ะ อันนั้นก็ไม่ต้องเล็ง ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ยอมลงเว้ย ไม่อยากเข้าน็อต น็อตมันไม่อยากเข้ารูอะ โอเค เอาไปไว้ไหนแกตัวตั้งล้อ ชอบไว้ไปเรื่อยนะเราอะป้าตัวเอง ดูดีๆนะครับ โอ้ยอันนี้โคตรโค้ดเลยอะเฮ้ยโค้ดจริงนะ ไม่เข้าเลยดูดิ เมื่อกี้ดันไม่เข้าอ่ะ เราเช็คดีๆนะ จะมีแกนยืดกับแกนสั้นนะ แกนยืดนะอยู่ด้านหลัง แกนสั้นนะอยู่ด้านหน้า แบบไม่ต้องเรียกใหม่ ดุมสั้นกับดุมยาวนะฮะ ดุมสั้นนะอยู่ด้านหน้า อันนี้ก็ไม่เข้าดูดิ เนี่ย เจอแกนเบี้ยวนะฮะ แต่ไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าไม่ได้เอาไปแข่ง แกนเบี้ยวมีผลยังไง แกนเบี้ยวมีผลตรงที่ว่า เวลารถวิ่งอ่ะ ล้อ ล้อจะสั่น ไม่ค่อยตรง แล้วก็จะ drop ความเร็วลงไปนะฮะ เผลอๆก็เจอไอเนี่ย เจอเขาเรียกว่าอะไร เจอตรงจุดกระโดดก็หลุดเองก็มีลืมใส่อะ ลืมใส่เยอะด้วย ลืมใส่ตะไคร้พลาสติกด้วย เพราะว่าทำไมมันโยกจังวะต่อเพลินไปหน่อยนะฮะ โอเค อืม งงเลย กดไม่เข้าเฉย น่าจะอันนี้แหละ เมื่อกี้ผมนึกว่าผมดัดเข้านะ แสดงว่ามันประมาณปิ่มแกนะ นะ โอเค โลน่า โลน่าจะลืมใส่ไม่ได้ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ ต่อไป ทำสี body พร้อมแปะสติกเกอร์ ซึ่งจุดนี้จะ ไปอยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะ ส่วนคลิปตอนนี้คลิป skip ไปตอน body เสร็จแล้วนะฮะ ส่วนใครที่อยากดูแบบทำสี body พร้อมแปะสติกเกอร์ก็ แปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปเนาะ อืม แล้วก็อันนี้ก็คือจะ เป็นแบบเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เสร็จแล้วสำหรับ body tridagger X นะฮะ Premium นะฮะ สวยงาม ใครอยากดูคลิปการทำสีพร้อมแปะสติกเกอร์ตามหน้ากล่องดูได้ที่ท้ายคลิปจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคประกบเข้ากันเลยนะ เท่เลย โอเคครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ อยากได้รถทามิย่าซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini4wd นะ มีลิงก์เพจใต้คลิปลงช่องคำอธิบาย หรือว่าจะแนะนำผลิตภัณฑ์ซ้ายล่างก็ได้นะฮะ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ